สวัสดีครับพ่อเพชรจากบ้านหลังสุดท้ายของน้องจรจัดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับว่าเด็กๆที่พวกเราได้ร่วมกันช่วยพวกเขามา จากคนใจร้ายที่เคยทำร้ายพวกเขา จากโรคภัยที่พวกเขาได้เป็นอยู่จนหายจนถึงทุกวันนี้ เด็กๆทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วอยู่ที่บ้านพ่อ100 กว่าชีวิตเลยนะครับทั้งน้องหมาและน้องแมวจรจัด และในทุกๆเดือนครับคุณพ่อคุณแม่พ่อเนี่ยก็จะต้องดูแลบำรุงรักษาสภาพร่างกายและจิตใจของน้องซึ่งต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากครับ ทุกเดือนครับพ่อเพชรจะหาสินค้าต่างๆออกมาจำหน่ายเพื่อให้มีเงินรายได้ในการดูแลและเลี้ยงดูพวกเขา และสิ้นเดือนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ พ่อได้จัดทำเป็นเคสยาดมน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะซื้อไปใช้เองหรือซื้อไปฝากเพื่อนๆในช่วงปีใหม่ ซึ่งเป็นรายได้หลักของทางบ้านของเราเลยนะครับ ดังนั้นพ่อเพชรจึงอยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ครับช่วยกันอุดหนุนเคสยาดมของพ่อสักคนละ1ชิ้นเพื่อเป็นรายได้ให้กับพวกเขาเอาไว้รักษาตัว เอาไว้ซื้ออาหารและเพื่อพ่อจะได้ดูแลพวกเขาได้อย่างดีตลอดไป หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจเคสยาดมของพ่อนะครับในราคาเพียงแค่259 บาทเท่านั้นเพื่อต่อชีวิตให้กับเด็กๆจรจัดของพวกเราทั้ง100 กว่าที่นี่ที่บ้านของพ่อติดต่อมาที่กล่องข้อความของพ่อเพชรได้เลยนะครับในเพจบ้านหลังสุดท้ายของน้องจรจัดแล้วก็ฝากช่องทางติดต่อทาง YouTube ของพ่อนะครับฝากทุกคนกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อต่อชีวิตพวกเราที่นี่ทุกๆคน กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะอุดหนุนยาดมของพ่อนะครับ สวัสดีครับ อะไรเด้อเด้อ เด้อว่าอะไรครับ โอ้ เด้อเด้อ รถไฟ โอ้ทำไมมีอะไรฟ้องอะไรพ่ออีกแล้ว <laughs> ฟ้องอะไรครับลูกใครทำอะไรน้อง โอ้ใครทำอะไรใครทำอะไรโอ้ใครทำอะไรใครทำอะไร ใครทำอะไร สวัสดีค่ะนิโค สวัสดีค่ะนิโค ไพลินสวัสดีค่ะ ไพลินขา